สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่หนึ่ง มีใจความดังนี้ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก พระคัมภีร์ในเช้านี้นะคะหนุนใจให้เราทุกคนนะคะ หากวันนี้ท่านกำ- กำลังเผชิญสิ่งใดนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเราเมตตาเรา ที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าด้วยหัวใจที่ไว้วางใจในพระเจ้านะคะ เมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้า เราลี้ภัยในพระเจ้า เราจะมีชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ พระเจ้าจะมีวิธีการดูแล มีวิธีการปกป้องชีวิตของเรานะคะแล้วก็เป็นกำลังให้กับเรา และที่สำคัญเลยก็คือ พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเราในทุกเมื่อนะคะ ไม่เพียงแค่พระเจ้ามีลักษณะในด้านของมีความเมตตาเท่านั้นนะคะ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีความรัก เป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมนะคะ เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ไม่มีบาปและที่สำคัญเลยก็คือที่เราเชื่อวางใจมีความหวังในพระเจ้า ผ่านพระคำของพระเจ้า ผ่านพระสัญญาของพระเจ้านะคะ พระเจ้าสัตย์ซื่อแล้วก็รักษาพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ได้ตรัสแล้วทุกสิ่งก็จะเกิดขึ้นในวันเวลาของพระองค์นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือวันเวลาของพระเจ้าดีกว่าวันเวลาของเราเสมอนะคะ แผนการของพระเจ้าดีที่สุดขอพระเจ้าที่จะนำเราที่ชีวิตของเราไว้วางใจในพระเจ้า ลี้ภัยในพระองค์ ไม่ว่าเราจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี และก็ในยามที่เราเจ็บป่วย เราจะยังคงไว้วางใจในพระเจ้า ตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อ และก็มุ่งตรงไปที่พระคุณด้วยหัวใจที่กล้าหาญ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเรานะคะเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้า เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงนำเราและช่วยเราได้นะคะ แน่นอนว่าเราจะมีชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเรานะคะ มีครั้งหนึ่งนะคะ ข้าพเจ้ากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านนะคะ ในช่วงปีใหม่ ข้าพเจ้ากลับไปแล้วก็ขากลับมานะคะ ก็จะมีรถเสียนะคะขอบคุณพระเจ้า แม้รถเสียแล้วก็มีเสียในที่ใกล้ๆที่มี อู่ซ่อมรถอย่างนี้ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าได้ มั่นใจและก็คิดถึงพระคำของพระเจ้าในข้อนี้นะคะในขณะนั้นโอ้ เมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องเราเราจะมีชีวิตที่ปลอดภัยเราจะมีชีวิตที่ ไปได้ ไปได้ดีกว่าที่เราพึ่งพา ตัวเราเองนะคะนี่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้และได้สัมผัสถึงพระเจ้าทรงนำพระเจ้าปกป้องอย่างลึกซึ้งนะคะขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเป็นกำลังให้กับเรานะคะทุกวันนี้ที่เรามีกำลังที่เรามีชีวิตที่ มีสันติสุขและก็มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะคะคริสตจักรก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อธิษฐานเผื่อชีวิตของเราแล้วก็ ญาติพี่น้องของเราหรือคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือลูกของเราอธิษฐานเผื่อชีวิตของเราอยู่นะคะอันนี้เป็นพลัง ที่ผู้อื่นสนับสนุนเราผ่านการอธิษฐานเผื่อนะคะดังนั้นอย่าละเลยในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้านะคะการอธิษฐานเผื่อก็เป็นพันธกิจอย่างหนึ่งนะคะที่เราสามารถร่วมรับใช้มีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้าซึ่งกันและกันขอพระเจ้าที่จะนำพี่น้องทุกๆคนนะคะที่ กำลังเผชิญความทุกข์ยากนะคะพระเจ้าพร้อมนะคะที่จะช่วยเหลือเรา ขอเพียงแค่ว่าเราเองที่เราจะกล้าเข้าหาพระเจ้าด้วยหัวใจที่เชื่อ พระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยเราได้จริงๆไหมนะคะขอพระเจ้าที่จะนำชีวิตของเราไม่ว่าเราจะ เผชิญความทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือในเรื่องของสุขภาพที่ไม่อำนวยต่อการดำเนินชีวิตของเรา เราเข้าหาพระเจ้าด้วยหัวใจที่กล้าหาญได้เลยนะคะเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ พร้อมที่จะช่วยเราในยามยากลำบาก ไม่เพียงแค่ในยามยากลำบากเท่านั้นนะคะในยามที่เรามีกำลังมีสุขภาพที่ดีพระเจ้าก็พร้อมที่จะช่วยเราได้ทุกเมื่อนะคะขอพระเจ้าที่จะนำเราให้เรา ไม่ รู้สึกละอายที่จะเข้าหาพระองค์ เนื่องด้วยความผิดหวังหรือเนื่องด้วย ประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือความล้มเหลวนะคะอย่ายึดติดและก็อย่าจมอยู่แค่ตรงนั้นอย่าให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งขัดขวางที่เราจะเข้าหาพระเจ้านะคะ เมื่อเรากลับใจกลับมาหาพระองค์พระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยเราพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเรานะคะเหมือนบุตรหลงหายนะคะแม้ลูกคนเล็กจะ มีชีวิตที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ขอมรดกจากพ่อแล้วก็ใช้ชีวิต และก็ฟุ่มเฟือยจนเงินหมด และเขาก็กลับใจใหม่กลับมาหาพระองค์ พระเจ้าพระบิดาของเราก็เป็นภาพแบบนั้นนะคะ เหมือนพ่อของบุตรหลงหายที่กลับมาแล้วพ่อยินดีที่จะรับ ลูกคนนั้นกลับมา เพราะ พ่อได้รู้ว่า ลูกได้กลับใจใหม่จริงๆแล้ว ได้กลับมาหาพ่อ และอันนี้เป็นภาพของพระบิดาที่มีต่อชีวิตของเรานะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำเรา ไม่ว่าเราจะ เผชิญสิ่งใดอยู่ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาและนำเราที่เราจะเข้ามาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่ กลับใจใหม่ แล้วก็ด้วยหัวใจที่ มีความเชื่อในพระองค์ว่าพระองค์ช่วยเราได้นะคะ เราเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ เป็นกำบังที่เข้มแข็งในชีวิตของเรา แล้วก็เป็นกำลังให้กับเรา เพื่อที่เราจะสามารถดำเนินต่อไปได้นะคะ ขอพี่น้องที่จะ กล้าที่จะเข้ามา หาพระองค์ เข้ามาถึงพระคุณด้วยหัวใจที่กล้าหาญนะคะ เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ ที่พระเจ้าหนุนใจให้เราทั้งหลาย พระเจ้าพร้อมที่จะเป็น ผู้ที่ช่วยเหลือเรา ใน ทุกเมื่อ และพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยเป็นที่ที่ปลอดภัยเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในพระองค์ และที่สำคัญพระเจ้าเป็นผู้ที่เสริมกำลังเราให้เราที่สามารถดำเนิน ชีวิตต่อไปได้ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ที่หนุนใจให้เรา และในตลอดทั้งวันนี้ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด เรา เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำและเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราจริงๆ ที่ทางขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ